ไปดูบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ก็มีการแถลงข่าวจากสองแคนดิเดตนายกของพรรคเนี่ยนะครับก็
อืม
มีคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินรวมไปถึงหัวหน้าพรรคอย่างคุณหมอชลน่านศรีแก้วด้วย ก็ร่วมกันแถลงข่าวนะครับ ฝั่งของเพื่อไทยเขาก็เริ่มต้นด้วยการขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่โหวตเลือกให้เพื่อไทย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ตามนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีไปยังพรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าได้คุยกับคุณทิมพิธาในเบื้องต้นแล้ว เพราะว่าคุณทิมเนี่ยโทรศัพท์มาคุย มันก็ตอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบฉับพลันทันด่วนไม่ได้ มันต้องมาคุยกันเรื่องของรายละเอียดหลังจากนั้นด้วย
อืม
เพราะว่าฝั่งของก้าวไกลเขาบอกแล้วว่าการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เขาจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู แล้วอย่างที่ทุกท่านได้ติดตามนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองแน่นอนมันมีบางอย่างที่ตรงกัน อาจจะคล้ายกันหรือบางอย่างที่มันสวนทางกันเลยแบบสุดโต่ง
จะเอายังไงกับตรงนั้น
จะเอายังไงไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่าถ้ามันตกลงกันไม่ได้ตั้งแต่ต้นเนี่ย
อะฮะ
มันก็น่าจะลำบากในการทำงาน